ตีลังกายพี่หน่อยกลับหน้าไหม
No.
คม
No.
น้อง
ลูกเต้าเราใครไม่รู้
น้องกล้าตีลังกากลับหน้าไหม
ขอบปะ
ฮะ
ขอไหม
อะไร
งัดข้อไหม
งานข้อ
โอ้งั้น
เอาของจริง ไอ้เหี้ยกล้ามใหญ่ด้วยนี่
พี่ขอแค่นี้เอาน้องทำแบบนี้ทำแบบนี้ให้พี่ดูก่อนทำทำแค่นี้ปุ๊บโยกเอวด้วย <laughs> โยกเอว
ได้คลิปได้คลิปแล้ว
ในคลิปหรือตีเด็กตีเด็กตายคายูเทิร์นไม่มีนี่นี่นะปุ๊บดูนี่นะพี่จะเอามือนี่ไปอยู่ข้างหลังปุ๊บอย่าไปบอกไม่ยัง
กูบอกไม่กู
อุ้ย
โอ้ตายแล้ว น้องน้องน้องตายแล้วนี่นี่นี่ดูนี่ของเล่นเท่ไหมเท่ไหมมันไม่อย่าจับให้ดูเฉยๆ
ไม่บอกไม่ก่อน
เรื่องของมึงไปบอกไปเรียกแม่มึงมาหากูแม่ครับพี่เขาตบหัวผม